สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับน้องแมวแสนสวยที่บ้านพักครูนะคะ ตอนเช้าๆ อากาศเช้าๆด้วยพี่น้องเด้อ ค่ะ พบกับน้องแมวแสนสวยเนอะได้กินหัวอาหารก่อนลูกแม่กินหัวอาหารก่อนกินหัวอาหารก่อนลูก เห็นไหม น้องแมวมาชุมนุมกัน ตอนเช้าๆค่ะพี่น้อง ไม่มีที่วิ่งเล่นเหมือนที่บ้านชัยภูมิ อยู่แบบนี้นะลูกนะ เดี๋ยวคุณแม่พากลับไปบ้าน เสาร์อาทิตย์เราค่อยไปวิ่งเล่นนะลูกเนาะ มานอนตักแม่อีกแล้ว มานอนตักแม่อีกแล้ว ขาประจำ ขาประจำนะ ขาประจำนะลูกเป็นไง ได้นอนตักแม่แล้วมีความสุขนะลูก ทอง4,000พี่น้อง ขี้อ้อนมากเลย เผลอไม่ได้นอนตักคุณแม่ตลอด ทำอะไรคะคุณนาย คุณนายทองเทา อันนี้ใครนะ ทองกราว ทองกราวกินหัวอาหาร โอ้ยคันเขียวพี่น้อง เอาลูกเอากินกินกิน กินแม่นางทองเทา หนูมากินหัวอาหารลูกเอา ลูกแม่ลูกคนสวยคนสวยกินหัวอาหารอ่ะ นี่ค่ะคนสวย คุณแม่ทองเทาค่ะพี่น้องนี่ สวยงามดูอะไรดูอะไรดูอะไร คุณแม่ทองเทาคุณแม่ทองเทา กินหัวอาหารลูกกินหัวอาหารเร็ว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  มากินหัวอาหารครับกินหัวอาหาร หนูจะนอนอย่างเดียวเลยล่ะลูกฮะ ทอง4,000นี่ค่ะทอง4,000ทั้งขี้อ้อนทั้ง นอนอยู่เนี่ยเอากิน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  กินออกไม่ได้หรอกคุณพ่อไม่ให้ไป กินกินกินเดินนั่นนั่นจะไปไหน นอนตากอีกเอาเอาเอาโอ้ดู เบิ้งพี่น้องเบิ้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 ง อันนี้ทอง4,000นะคะเนี่ย นอนหนุนตักแม่อย่างเดียวเลยขี้อ้อนมาก ขี้อ้อนมากเลย ขี้อ้อนมากเลย เอามากินกินหมดยังหัวอาหาร กินหัวอาหารหมดยัง ตึงตึงตึงแต่ระดึงตึงตึงเอา สงสัยสงสัยหิวอีกแล้ว ลงมานะลงมานะอย่าปีนนะลูกนะ อย่าปีนกระโดดจัง จะชอบปีนป่าย อันนี้เจ้ากวาง เจ้ากวางทอง เจ้ากวางทอง แน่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  เปิดไม่ได้เผลอไม่ได้เลย ยังไม่เห็นเจ้าน้องหมีกินหัวอาหารเลยวันเนี้ย พี่ฤทธิ์ไอกระป๋องน้ำมันมีน้ำไหม
นี่
นะ ยังไม่เห็นเจ้ากวางกินหัวอาหารเลย อ๋อหิวแล้วเหรอขยับไม่อีกขยับไม่อีกอ่ะ กินเลย กินเลยครับกินเลยครับ เจ้าหมีเพิ่งมากินหัวอาหารนี่แหละนี่ เอากินเลยครับเอาเจ้าหมีกับเจ้าเสือเอากินเร็ว กินเร็วกินเร็ว มีทองกับเสือทองอันนี้อะไรทองเนี่ย4,000ทองเหรอโอ้ย4,000ทองนอนตักแม่อย่างเดียวเลย มันเที่ยวมันเที่ยว อันนี้เจ้าเสือทองด้วยค่ะพี่น้องเสือทองกินหัวอาหาร มากินทีหลังเพื่อนมัวแต่วิ่ง มัวแต่วิ่งแล้วก็ตามพ่อ กระโดดเกาะเอวเกาะไหล่กันเลยดึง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 อะดึงดึงดึงอะดึงดึงดึงอะดึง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 อะดึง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 เบิ่งพี่น้องโอ้ย นอนตักแม่ สบายใจเลยเนาะมันเป็นไงลูกมันชอบนอนตักเนี่ย แมวขี้อ้อน เจ้าทอง ดูอะไรครับ เห็นอะไรไม่ได้ วิ่งไปดูตามภาษา เอาดูที่เป็นไรเป็นไรเป็นไรจะคุยกับ FC เหรอลูก หันหน้าดูหน้าแม่เลยจะดูกับ FC เหรอ ทำอะไรหนูทำอะไร นี่ค่ะเจ้าทอง4,000ไปทางโน้นแล้วไปทางโน้นแล้วนั่นน่ะ ใครอยู่ข้างบนน่ะ เอาคุณฤทธิ์ปิดห้องน้ำหน่อยครับ
ที่ตักมันตรงนั้น
คุณฤทธิ์ปิดห้องน้ำหน่อยครับ จะถ่ายโฉมหน้าเจ้าดำ ทองดำ ทองดำ เอา หอมแก้มพ่อเฉยเอา โอ้ย เอาดูพี่น้อง หอมแก้มคุณพ่อเฉยเลย พ่อก็สวมแมสไว้
มานี่มานี่ขึ้นมา ขึ้นมานี่ ขึ้นมา ขึ้นมานี่ นี่ ขึ้นมา นี่ขึ้นมานี่ ขึ้นไหมนะเดี๋ยวขึ้นไหม
ดูเจ้าดำ
ขึ้นไหมขึ้นไหม
ดมดมดม
ขึ้นไหม ขึ้นเปล่า
ดมอยู่ดมอยู่ ดมอยู่ดมอยู่ดมอยู่ดมคุณพ่ออยู่
ขึ้นป่ะไม่ขึ้นไปนะ
ไม่ขึ้นเสือขึ้นแล้วนะ ไม่ยอมขึ้นเหรอพี่เล็ก เฝ้าอะไรไม่รู้นะ ว้าว ใครเนี่ยมากินหัวอาหารเนี่ย เจ้าหมี เจ้าหมีกับเจ้าเทาทอง หมีกับเทาทองมากินหัวอาหาร อร่อยไหมลูก เจ้าเทาทองนี่ของโปรดเขาเลยน่ะ หัวอาหารนี่ของโปรดเขาเลย โอ้ น่ารักน่าชัง น้องแมวกินหัวอาหารตอนเช้าๆนี่เจ้าหมีเนี่ยมัวแต่เล่นนะเพิ่งมากินนี่แหละมั้งเนี่ย เล่นอย่างเดียวเลยนะเราอ่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันตุลากัน ขอบคุณหลายๆเลยนะคะ ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ก็จะรีบอาบน้ำไปโรงเรียนละ เช้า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 เราต้องไปโรงเรียน เดี๋ยวจะสาย ใช่ไหมครับอุ้ยแล้วแม่จะไปโรงเรียนได้ไหมเนี่ย นอนอยู่เงี้ยฮะ จะนอนอยู่เงี้ยทั้งวันเลยเหรอครับ เป็นไงมันนอนดีเหรอลูกฮะนอนดีเหรอตักคุณแม่เนี่ย ตักคุณแม่หน้าแอบอิง ขันเขียวพี่น้อง นั่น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  ดูกล้องอีกต่างหาก เอ้าดูกล้องอีกต่างหาก ดูที่หล่อไหม หล่อไหมนอนในตักแม่นะเป็นลูกแง่นะหล่อไหม เจ้าทองดำใครพี่น้อง อันนี้ใครเอ่ยมาดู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  ดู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  ดูใครเนี่ย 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 ขอบคุณ FC มากนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันตุลากัน ขอบคุณหลายๆเลยนะคะ ขยับมาลูกขยับมา ขยับมาอีก ขยับมาอีก มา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 เอาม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 าเอาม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 า นี่ค่ะ เจ้ากวางเด้อค่ะพี่น้องเจ้ากวางว้ายนอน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 ดูใคร นอนดูใครนอนดูใคร ดึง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 อ่ะ ตอนเช้าแมวก็นอนเล่น ป๊าบใครเนี่ย ดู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  ดึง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 อะดึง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  ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ ง่วงแต่เช้าเลยเหรอลูกฮะ ตึงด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 ึงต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 ึงดึงตึงตึง พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เงยหน้าขึ้น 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 ให้คุณแม่ถ่ายรูป สวัสดีค่ะ เอ้า เป็นไรอ่ะ จาม อ่ะ ลุกขึ้น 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 โอ๊ย ทำไมถึงนอนขนาดนี้อะลูก ฮะ หมดสภาพเหรอครับ สวัสดีค่ะ